ไม่มั่นใจเลยครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็เลยต้องใส่แว่น
ครั้งแรกเรามีปัญหายังไงเอ่ยทำไมเราถึงมาแก้
หมอที่ไปทำครั้งแรกทำออกมาเนี่ยมันใหญ่มากแบบไม่เป็นธรรมชาติเลยครับ
ไปเจอ Dr.P จากทางไหนคะ
เพจ Facebook ครับ search ไปเรื่อยๆว่าแก้ชั้นตาใหญ่หมอไหนหมอไหนก็ดูหลายๆหลายๆที่ก็มาเจอรีวิวของคุณหมอนี่แหละน่าสนใจมากๆก็เลยตัดสินใจมา ให้มันแบบชัดกว่าเดิมแต่ผมไม่ได้ต้องการให้มันใหญ่ขนาดนี้ครับ
แล้วเราอยากได้หนาขนาดไหนครับ
ผมอยากได้ ครึ่งหนึ่งเลยครับตอนนี้ของผมประมาณกี่เซนครับ
14 มิลนะครับ
โอ้โห สูงมากเลยครับ
เรามาดูชั้นตาเราจริงๆเนาะโอเคครับชั้นตาจริงๆเรา8 มิลนะครับเราจะลงมา7 มิลถ้า7จะความหนาจะเล็กประมาณแค่นี้นะถ้า8จะเป็นชั้นที่ค่อนข้างสวยสุดแล้ว
เอาเลย
ผมว่า8สวยสุดแล้วครับ
ครับผมเอาถ้าคุณหมอ
เดี๋ยวผมทำชั้นตาให้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมให้ดูว่าไซส์ขนาดมาแล้วโอเคไหม
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่โอเคเดี๋ยวผมตัดหนังตาออกเพิ่มให้แต่ถ้าเกิดว่าโอเคเราไม่ต้องตัดหนังตาแล้ว ชั้นตาจะเล็กลงตาดำดูสดใสขึ้นหน้าผากไม่มีเส้นริ้วรอยเท่าไหร่เพราะหน้าผากจะดูกว้างขึ้นเห็นไหมครับเพราะว่าเราไม่ต้องยักคิ้วขึ้นแล้วรู้สึกเบาเลยใช่ไหมฮะ
รู้สึกเบาเลยก่อนอื่นขอบคุณคุณหมอก่อนเลยเป็นกังวลมาตั้งแต่ทำมาแล้วมันใหญ่มากแล้วแบบ ไม่มีความมั่นใจเลยครับ
เข้าใจคือส่วนใหญ่ผู้ชายกลัวการทำศัลยกรรม
ครับ
แล้วพอ6 เดือนแล้วออกมาเราไม่พอใจหมายความว่าเราต้องรู้สึกเครียดกับตรงนั้นมากแน่ๆแต่ตอนนี้โอเคเนาะ
ใช่ครับ โอเคเลยครับชอบแล้ว อันนี้ยากไหมครับ
เข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นข้างนี้ไม่มีแรงแล้วก็กล้ามเนื้ออีกนิดนึงขาดก็เลยแบบต้องเข้าไปดึงแล้วก็สร้างใหม่พอสร้างใหม่เสร็จเราก็เลยสังเกตว่าการลืมตาเราสบายขึ้นการใช้สายตาเราจะกลับมาเป็นปกติขึ้นชั้นตาเราจะดูธรรมชาติกว่านี้อีกด้วยซ้ำดูเด็กขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตาดำเราจะดีขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้มันยังบวมอยู่
ครับ
นี่เราเห็นชั้นตาของตัวเองแล้วเนาะเป็นไงบ้างคะความกังวลที่มีอยู่ตอนแรก
โอ้โหแบบดีแบบโอ้โหคุณหมอทำได้ยังไงแบบว่าเก่งมากครับแล้วก็ชอบมากครับไม่เสียดายที่มาทำไม่ต้องกังวลแล้วว่าต้องไปทำรอบที่3รอบที่4ไม่ต้องไม่ผิดหวังครับ happy มากครับ
ค่ะ โอเค ฉายแสงลดบวมอีก20 นาทีนะคะ
ครับผม